กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้มาสรุปดูภาพการซื้อขายของเซ็ตเด็กไทยในวันนี้กันนะคะ สรุปแล้วตัวเลขปิดตลาดนะคะ ไม่สามารถที่จะทะลุผ่าน 1,530 จุดขึ้นไปได้นะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าล่าสุดค่ะดัชนีนั้นปิดที่ 1,529.42 จุดนะคะ ขึ้นมา 7.80 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายไม่ถึง 50,000 ล้านนะคะจิตเฉียดเลยค่ะ 49,515 ล้านบาทนะคะห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ True ขึ้นมายืนที่ 12 บาทนะคะ บวกแรงขึ้นมา 5%ค่ะ ปตท.ตัวแม่ลงไป 2 บาท ซูเปอร์บวกขึ้นมา 8%นะคะ ตัวของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะ K-Bank ขึ้นมาไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ และตัวของ PT นะคะ ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ยืนที่ 16 บาท 10 สตางค์นะคะ ดูภาพของเซ็ตค่ะ 1,529 จุดอีกนิดเดียวจะ 30 แล้วนะคะ ก็ยังไม่สามารถปิดยืนได้ค่ะ การขึ้นมาติดต่อกัน 3 วันทำการ วันจันทร์หน้าจะต้องย่อไหมนะคะ แนวโน้มของเซ็ตเด็กไทยจะไปต่อหรือควรที่จะต้องพักก่อนนะคะ จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีนะคะ ช่วงนี้ไปพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูเส้นเด็กไทยวันนี้ปิดนะคะ 1529 จุดค่ะ คุณนิพนธ์คะขึ้นมาติดต่อกัน
ครับ
3 วันทำการสัปดาห์หน้ายังไงต่อทีคะ
เราย้อนไปนิดหนึ่งที่เราไปวันพุธใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราบอกพฤหัสเนี่ยก็คือจะต้องเป็นแท่งเขียว confirm
ค่ะ
นะครับแท่งเขียว confirm นะครับ
เขียวค่ะ confirm ค่ะ
ต้องเขียวมัน confirm มาแล้วหนึ่งแท่งนะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับแนวต้านก็จะอยู่ที่1539นะครับ
ค่ะ ค่ะ 1539 นะคะ
1539ฮะเป็นแนวต้านนะครับ ส่วนตลาดหุ้นใน
ค่ะ
indicator ก็เป็นสัญญาณซื้อขึ้นมาหมดทุกตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ถึงว่าถึง1539เนี่ยให้ดูนะฮะการผ่านไปถ้าผ่านแบบผมคิดว่าผ่านนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านแบบไม่มี volume ก็อาจจะขึ้นไปนะครับ ได้ประมาณ 1,550 แล้วก็จะลงนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าการผ่าน 1539ด้วย volume มากนะฮะมากก็คือระดับ 6-7 หมื่นล้านขึ้นไป
ค่ะ
อันนี้ก็มีลุ้นขึ้นต่อไป 1,600 เลยนะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าไม่มีย่อเลยเหรอคะ
ต้องตามดูนะฮะตอนนี้ต้องถือหุ้นแล้วตามดูนะฮะ
ค่ะ อาจจะมีย่อ
ถือหุ้นแล้วตามดูตอนถามว่าถือวันไหน คือวันที่แท่งเทียนแท่งเขียวมัน
ค่ะ
confirm นะครับ
ค่ะ
เราก็ซื้อหุ้นไปนะฮะหุ้นที่เราแนะนำนะครับวันนี้ซื้อไม่ได้แล้วปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเมืองไทยลีสซิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นทรูนะฮะแล้วก็จะเป็นไอเฟกหุ้นทั้ง3ตัวเป็นหุ้นที่
ค่ะ
breakout วันนี้ทั้ง3ตัว
ซื้อวันจันทร์ทันไหมคะ
แต่วันจันทร์ถ้าขึ้นต่อต้องไม่มี volume ก็ถือว่า breakout จริงนะครับ
ต้องไม่มี volume นะคะแต่
ใช่ volume ต้องน้อยกว่าวันนี้นะฮะ
ค่ะ volume ต้องน้อยกว่าวันนี้ คือเป็น volume
ใช่ volume ของ3 ตัวนี้นะครับเป็น3ตัวที่
รายตัวนะคะ
breakout เป็นรายตัวนะฮะ
ค่ะ เปรียบเทียบ
ส่วนเซ็ตไม่ต้องกังวลมากนะครับ
ค่ะ แล้วสมมุติ
เซ็ตไม่ต้องกังวล
ทั้ง 3 ตัวที่แนะนำคือ break out นะคะขอให้
กลายเป็น breakout วันแรกของวันนี้นะฮะ
คุณ ค่ะ คุณนิพนธ์กำหนด
ก็คือ breakout ก็คือว่าต้องซื้อเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วดูว่าแล้วเราดูตามดูต่อไปว่าเอ๊ะมันเบรกจริงไหมวันจันทร์มันก็ควรจะขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับหรือยืนอยู่โดยที่ volume หายไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าเบรกจริงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถือต่อยาวเลยนะครับ
การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้น Breakout ลงทุนยังไงคะคุณนิพนธ์สอนนิดนึงค่ะ
ดูว่า ดูก็วันนี้เราซื้อแล้วเราก็กะถือยาวแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
นี่ถ้ามัน breakout จริงๆเนี่ยวันพุธวันจันทร์มันต้อง ขึ้นต่อก็ต้องไม่มี volume หรือถ้าไม่ขึ้นก็ต้องไม่มี volume นะครับ volume ต้องน้อยไปเลยคำว่า breakout ไม่ถึงว่าวันนี้เป็นวันซื้อหุ้น
ค่ะ
นะครับครั้งสุดท้ายของนักลงทุนแล้วนะฮะ แรงขายเนี่ยได้ซื้อหุ้นที่คนอยากขายมาหมดแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นก็ควรจะขึ้นไปโดยที่ไม่มีแรงขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
volume ก็จะต้องน้อยลงนะครับ
ค่ะ หุ้นเบรก
ก็จะขึ้นไปโดยที่ไม่มี limit นะครับสำหรับ
ค่ะ
MTLS นะครับเพราะว่าทำ new high นะครับ
ค่ะ
ส่วน IFEC ก็ต้องไปดู high เดิม
ค่ะ
นะครับ
ก็ถ้าหากผ่าน high เดิมได้ก็ follow ต่อนะคะ
ใช่
ถือต่อ hold ต่อแต่ถ้าหายไม่ได้ก็ขาย
ใช่ส่วน True ก็แนวต้านก็ 13 บาทนะฮะ
ค่ะ ทูแนวต้าน 13 บาท ถ้าหาก break hold ต่อค่ะถ้าหากว่าไม่ผ่านก็ขายออกมานะคะ
high เดิมเหมือนกัน นะครับ นะฮะ ถูกต้องครับ
ส่วนตัว MTLS เนี่ยก็คือด้านบนเปิดว่าง
ก็ถือเลย
นะคะ
Let profit run
Let Profit Run แต่ว่าจังหวะการขายหุ้นที่เปิดโล่งเพดานด้านบนเนี่ยค่ะเราจะขายวันไหนคะคุณนิพนธ์คะ
ใช่ ครับ วันที่มี volume เยอะพร้อมแท่งเทียนสีแดง
ค่ะ วันไหนที่มีแท่งเดียนแท่งโลจิก็คือเป็นกากบาทนะคะ
หรือแท่ง doji หนึ่งแท่ง
ก็คือแรงขายกับแรงซื้อเนี่ยอาจจะปะทะเท่าๆกัน
ใช่แล้ว volume มาก ใช่ ใช่ไม่ต้องรออีกาสามตัวเลยรอตัวเดียวเลย
ค่ะ ก็คือวันไหน
อีกาตัวแรกมานะครับแล้วมี
ค่ะ
volume เยอะนะครับเยอะก็คือเยอะกว่าวันก่อน
ค่ะ
หน้านะครับขายเลยนะฮะ
ค่ะ ก็คือสมมุติว่าบวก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 วันหนึ่งลงมาวันนั้นแหละค่ะขายเลยนะคะ
ใช่ หรือไม่ก็บวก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 มาวันรุ่งขึ้นกระโดดบวกตอนเช้าเลยแรงๆนะ
ค่ะ
ขายตอนเช้าเลยนะ
ขายตอนเช้าเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ
ในวิธีขาย นะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นหุ้นที่เปิดเพดานโล่งด้านบนนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือทำ all time high นะคะ
ใช่ ครับใช่
ค่ะ ส่วนภาพตอนนี้คุณนิพนธ์มอง 1350 จะเป็นแนวต้านนะคะ ที่ต้องจับตา ถ้าหากว่าขึ้นไปแบบไม่มีวอลลุ่มเราก็อาจจะขึ้นต่อเลยใช่ไหมคะ 1,600 เลยนะคะ
ถ้าขับขึ้นไปต้องมี volume ถ้าผ่านนะฮะ
ค่ะอ๋อ
ถ้าไม่มีไม่ถึง
ต้องมีวอลลุ่ม
volume น้อยเนี่ยก็แสดงว่ามันขึ้นไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะย่อลงมานะครับการย่อลงมาก็จะไม่ดีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการผ่าน 1,539 ขึ้นไป 1,540 เนี่ยควรจะมี volume เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
สักกี่หมื่นล้านบาทคะสำหรับเซ็ตบ้านเรา
เราคาดว่าน่าจะผ่านเนี่ยสัก 60,000 ก็พอนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าในตัวของทิปด้วยกันเนี่ย เขาขึ้นไปหมดแล้วนะครับเขาทะลุเรา
ค่ะ
1,600 ไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
การวิเคราะห์ลักษณะนี้ก็ไม่ถือว่าการที่เซ็ตเราลงไป 1375 เนี่ยมันเป็นความผิดปกติ อะไรบางอย่างในตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
มันผิดปกตินะครับซึ่งความผิดปกตินะมันต้องถูกแก้ไขโดยมีเงินเข้ามาชดเชยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาชดเชยโดยที่จะต้องไม่หลุดต่ำกว่า 1,520 อีกการที่เซ็ตหลุด
ค่ะ
1,520 เมื่อคราวก่อนเนี่ยถือว่าผิดปกตินะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในทิปไม่ได้หลุดนะฮะพื้นฐานของไทยกับทิปไม่ได้ต่างกันนะครับ
ค่ะ
แสดงว่ามันมีเงินสกปรกบางอย่างเลยที่มันทำแล้วมันขายออกไปนะฮะ นะครับที่ผิดปกตินะครับตอนนี้มันก็กลับมาปกติแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะ
เรามีเงินมาแทนแล้วจะต้องวิ่งขึ้นไปตามทิปผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนิพนธ์คะสุดท้ายนะคะ ช่วยสรุปดูกลุ่มพลังงานกับกลุ่มแบงค์ให้นิดนึงนะคะ แนวโน้มสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างคะ
กลุ่มพลังงานเนี่ย คือปตท.ตัวเดียวที่ดึงเซ็ตขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาเยอะพอสมควร
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับพลังงานก็ต้องดูนะครับราคาน้ำมันยังไม่ reversal นะ
ยังไม่กลับตัวนะคะยังอาจจะลงต่อ
ยังไม่ได้กลับตัวขึ้นยังอยู่ในช่วงของการ rebound เพื่อลงต่ออะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานก็จะ
เลี่ยงก่อน
ผมว่าตัวหุ้นราคาหุ้นอาจจะ bottom ไปแล้ว ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
bottom ไปแล้วแต่ยังขึ้นไม่ได้นะครับส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมว่านะ
ค่ะ
การถูก downgrade โดยฝรั่งเนี่ยก็มีสาระสำคัญนะครับ
ค่ะ
ที่ได้แค่ rebound
ค่ะ
นะครับได้แค่ rebound ไม่ได้ขึ้นแรงนะฮะถ้าขึ้นก็จะขึ้นไปกลุ่มสุดท้ายนะฮะ
ก็ได้แค่ rebound นะคะ ค่ะ ค่ะขออนุญาตย้อนกลับมาพลังงานนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่คุณนิพนธ์บอกว่าราคาหุ้นกลุ่มพลังงานอาจจะ
ครับ
bottom แล้วแต่ยังไม่ขึ้น
ใช่ใช่
ค่ะคือมันไม่มีแรงกดดันอีกแล้วเหรอคะต่อให้ราคาน้ำมันในตลาดโลก
อย่างหมายถึงว่า ปตทเนี่ย 300เนี่ย bottom แล้วลงไปก็ซื้อเถอะสผลงไป100เนี่ยซื้อเถอะมัน bottom แล้วนะฮะ
แต่ขึ้นเมื่อไหร่นี่รอ
แต่มันยังไม่ขึ้นมันต้องรอให้ราคาพลังงานขึ้นก่อน
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็นการ sideway อยู่ในกรอบล่างแถวๆนี้นะฮะ
ค่ะสุดท้ายค่ะคำแนะนำสำหรับสัปดาห์หน้านะคะต้องติดตามอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าสัปดาห์นี้ซื้อก็ต้องซื้อให้เสร็จจากวันที่มันมีสัญญาณมานะครับสัญญาณมันมาก็คือวันนั้นเนี่ยวันที่เราเจอกันวันพุธนั่นแหละ
ค่ะก็คือวันพุธนะคะพฤหัส วันพุธค่ะ
สัญญาณซื้อคือวันพุธวันนั้นที่เป็นแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ
ค่ะ
อันนี้คนที่เทคนิคก็คือต้องรู้แล้วว่าวันนั้นเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ถือรอนะครับรอสัญญาณขาย
ค่ะ ค่ะยังไม่เห็นนะคะ
ยังไม่มีสัญญาณขาย
ค่ะยังไงติดตามคุณนิพนธ์ได้นะคะเดี๋ยวคุณนิพนธ์จะมาคอยมอนิเตอร์ให้ว่าสัญญาณขายอยู่วันไหนนะคะ
นะครับ ครับ ได้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะกลุ่มพลังงานมองว่าราคาหุ้นอาจจะอยู่ในช่วงโซนที่ใกล้ๆ bottom นะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกอาจจะยังมีแนวโน้ม rebound แล้วลงต่อได้อีกนะคะแต่ว่าหุ้นพลังงานเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีของการทยอยสะสมเหมือนกันแต่ว่าซื้อแล้วยังไม่ขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ยังไม่ต้องรีบร้อนซื้อค่ะเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกอาจจะกดดันอีกนิดหนึ่งนะคะส่วนกลุ่มของธนาคารพาณิชย์อาจจะเป็นสัญญาณของการ rebound เท่านั้นนะคะส่วนหุ้นเด่นที่แนะนำไปเมื่อสักครู่4ตัวอย่าลืมดูจุดขายด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ภาพของดัชนีหุ้นไทยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะแนวต้านถัดไปที่ระดับ 1,550 จุดถ้าหากว่าผ่านโดยมี volume นะคะอาจจะไปทดสอบที่ 1,600 ถ้าหากว่าไม่ผ่านขายออกมาก่อนค่ะสำหรับใครที่ไปรับตั้งแต่วันพุธนะคะก็ช่วงนี้ trading กันไปก่อนค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ภาพการลงทุนในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้คือวันเสาร์ 2 ทุ่มอย่าลืมหมุนมาทาง Nation TV นะคะเราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นพรุ่งนี้พบกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ GIMB รายการสดเปิดสายสดปรึกษาสดทาง Nation TV 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ